สิ่งนี้เป็นสภาวะที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายคนเป็นโดยไม่รู้ตัว และสิ่งนี้อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลในสายตาคนรอบข้างมากเกินความจำเป็น มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ SPOTLIGHT EFFECT มาจากคำสองคำร่วมกัน คือคำว่า SPOTLIGHT ที่เป็นอีกความหมายที่ลึกซึ้งของการส่องไฟแรงสูงที่เรียกว่า SPOTLIGHT นั่นคือการตกเป็นจุดสนใจของผู้คน ร่วมกับคำว่า Effect ที่แปลว่าผลกระทบ อิทธิพล เมื่อรวมเป็น SPOTLIGHT EFFECT จึงหมายถึงสภาวะที่เป็นผลกระทบจากการตกเป็นจุดสนใจ เปรียบได้กับความรู้สึกที่เมื่อต้องขึ้นไปยืนบนเวที มีไฟส่องหน้า ก็มักจะคิดว่าตนเองกำลังเป็นที่จับตาและจับใจใครต่อใครที่พบเห็น ซึ่งในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว อาจารย์ธาม เชื้อสถาปนศิริ อาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล อธิบายเพิ่มเติมถึงพฤติกรรม SPOTLIGHT EFFECT
SPOTLIGHT EFFECT เป็นทฤษฎีทางด้านจิตวิทยานะครับถูกค้นพบแล้วก็อธิบายโดยโทมัสกิโลวิชนะในการทดลองทางด้านจิตวิทยาพฤติกรรมมนุษย์นะครับประมาณปีค.ศ. 2000 นะครับการทดลองก็ง่ายมากนะครับก็คือต้องการดูว่าเวลาที่เราทำผิดอะไรสักอย่างเนี่ยจะมีคนจับตาจ้องมองเราดูอยู่จริง ๆ หรือเปล่านะครับซึ่งคนส่วนมากก็จะรู้สึกว่าการกระทำความผิดของตัวเองนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรเนี่ยจะต้องมีคนเฝ้ามองแน่เลยนะครับแล้วเราก็รู้สึกกังวลรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกโลกทั้งใบเนี่ยจับจ้องมองเราอยู่ จริง ๆ เรื่องพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กๆแหละนะครับลองนึกถึงว่าท่านเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนอนุบาลนะแล้วก็วันนั้นไปโรงเรียนแล้วก็สมมติว่าคุณครูสั่งให้ใส่รองเท้า หรือว่าใส่ชุดพละ แต่ว่าเราเป็นเด็กเราลืมจัดการบ้านเราลืมดูว่าวันปฏิทินคืออะไรแล้วเราก็แต่งตัวไปผิด วันนั้นเราเกิดอะไรขึ้นในตอนที่เราเป็นเด็กเล็กเราจะกลัวร้องไห้ เราจะไม่อยากเข้าโรงเรียนเราอายเพื่อนใช่ไหมครับแล้วก็เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจนะครับเราอยากจะกลับบ้านในทันที กลัวว่าคนอื่นจะมาเพ่งโทษนะเพ่งผิดเรานะครับจนทำให้เรารู้สึกสูญเสียความมั่นใจส่วนตัวตัวตนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไอการกระทำความผิดของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับแต่จริงๆแล้ว SPOTLIGHT EFFECT เนี่ยอธิบายเพียงแค่ว่ามีผู้คนน้อยมากเลยนะที่เพ่งโทษเพ่งผิดการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่คุณมโนหรือว่าคิดกันไปเอง ความว่ามโนและคิดไปเองนี่ก็คือว่ากลัวว่าการที่เราแปลกแยกไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยมันคือความผิดใหญ่หลวง ซึ่งจริงๆแล้วหลักการอธิบายง่ายๆว่าแทบจะไม่มีใครสนใจหรอกว่าเรากำลังทำผิดอยู่
อาจารย์อธิบายความเชื่อมโยงของ SPOTLIGHT EFFECT กับอินเทอร์เน็ต
เอฟเฟกต์นี้จึงเกิดขึ้นกับผู้คนในอินเทอร์เน็ตที่มักจะเปิดเผยตัวตนเรื่องราวส่วนตัวชีวิตความเป็นส่วนตัวของตัวเอง ในลักษณะที่ กลัวว่าคนอื่นจะมาจับผิด มนุษย์เราทุกคนมีความผิดพลาดนะครับแต่ว่าพอความผิดพลาดที่มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตมันเอฟเฟกต์ยาวนานกว่า เพราะว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง สิ่งนั้นถูกลืมไปได้ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตสิ่งนั้นตราตรึงอยู่เป็นนิรันดร์หมายความว่าไงคลิปหรือว่าวิดีโออาจจะมีคนเราไปคิดว่ามีคน capture เอาไว้ เราลบต้นฉบับไปแล้วความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อความน่าอายของเรานั้น ความผิดพลาดของเรานั้น คงเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาคนอื่นทั้งที่จริงแล้วคนอื่นไม่เคยสนใจเรา แต่เรากลับไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับพยายามที่จะปรับ mindset ทัศนคตินะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยใครๆก็ผิดพลาดได้นะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะครับไม่ใช่เรื่องที่โอ้โหมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแรกก็คือการปรับ mindset ทัศนคติ ข้อที่ 2 ก็คือว่าเราต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าการเพ่งโทษเพ่งผิดเพ่งจำเรื่องเหล่านี้นะครับทุกที่สุดผู้คนก็ลืมไปนั่นเอง อันที่ 3 ก็คือการเปิดอกพูดคุยกับคนคนอื่นนะครับว่าแท้จริงแล้วคนที่เราแคร์ความรู้สึกเขาคิดยังไงกับเรานะครับคุณอาจจะก็ได้ค้นพบว่าเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยเขาไม่ได้จดจำเรื่องนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเปิดอกเปิดใจว่าอ๋อไอ้ที่เราเคยทำผิดทำพลาดในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับผู้คนเขาลืมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผู้คนเขาลืมไปแล้วเราเองก็ควรที่จะลืมไปเช่นกันนะครับก็ปรับ mindset ของตัวเองนะครับแล้วก็เปิดอกเปิดใจคุยเรื่องพวกนี้กับคนอื่น
SPOTLIGHT EFFECT จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และมักเข้าใจไปว่าทุกคนจะต้องให้ความสนใจสิ่งนั้นๆอยู่เหมือนกัน ทั้งที่จริงแล้วอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ครั้งต่อไปอยากให้เราไขคำตอบคำว่าอะไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วมาร่วมสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้เท่าทัน ป้องกันภัย อย่าให้ใครมาหลอกลวงเรา
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม